ได้เลยลดกันต่อไปกันได้ได้ค่ะไปเลยสวัสดีทับบุษมตอนนี้เมียอยู่บ้านน้ำผุเมืองไซบุทองแขวงไซบุทเขตนะทุกคนเป็นงานบุญอ่าเป็นงานบุญบังไฟบังข้าวเจ้าเนาะทุกคนย้านตอนเสาร์ข้าวเจ้าจะมีไฮไฮแต่ว่าเมียวมาโบทันเนาะตอนนี้เมียวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบังไฟแต่ก่อนจะไปเบิ่งบังไฟเมียวก็จะพาท่านผู้ชมย่างไปรอแถวงานก่อนท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ฝนตกนแข็ง

หนาวมาพี่ลูกหนาวมาพี่ควันออกปากออกดังพี่นี่ควันออกปากบางครั้งทันหนาวก็ฟังดูลูกทันหนาวก็ฟังดูพี่กิ๊นกินเลรอนะอ้าปากนุ๊กอ้าปากอ้าปากนุ๊กโอ้มีควันมีควันน้ำอุ้ยเสวยจังเลยสวยจังเลยแม่ค่าสวย ว้ข้ามาสิแหน้ำแม่ค่ะก็ะโดยคนทางสิบแป่บังบังไฟเดนลยทุกคนบุญบังไฟบ้านน้ำพูเด้อ ไ่ต่อเนีอ๋อวไปถ่ายน้ำอันน้ำพูน้พุใหญ่นน้ำพุจุดตอนไนนี่ บางไฟแสนมาเลยบออันนี้มืนอันมืนอันนี้มื่นมาของเจ้าฮะอ๋อตอนน้ำราแบ่นะบางไฟแสนบางไฟแสนมีมีบางไฟล้านนะบอเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเกือบเมนเอาหัวน้อยแตกโดยเอาผู้ชายเอาหัวคขาไปคือตอนนี้ตอนนี้เลยบอค่ะสบายดีรองหลาคํำแพงซึ่้าอู่บ้บันใดลูกบานงคลบ้านมงคลยอยู่าบานนำมงเด้อ จำาประธานตึกอยากบอกกำลังละพี <oh ่น้องคนนะเมียบอกขอขับไปไกลได้ย yep? ันนี้บังไฟบ่ได้ทุกคนยันนี้บังไฟบ่ท่านได้บ่ได้หรอะยัีบังไฟบ่ท่านแน่นอนกามีิ่องยูทูบหลายหมองหลายบ่อน้องมาถ่ายเนาะแต่บหุ่นครับทางใดแน่เนาะทุกคนนี่เขาจอดเขาเป็นหลังโฮมกันอยู่คุณบอก อยากหมวกกันเลรนสันนี่เขาจะกระมวนเขาจะกันเนาะอ๋อยันหมวกผูเบาเด้อทุกคนยันหมวกผูเบาเด้อนี่เด้อก็จะมีไอ้น้องทหารเทมัยามไปเนาะทุกคนมายามนำแน่แล้วก็มาเบิ่งบางไฟแน่เป็นตาสงสารเราฮะนะ กระหนาวขางเรามีการขายบังไฟน้อยแล้วดูคนพอด้ยกซื้อบังไฟกับมหาพนได้ขายบังไฟน้อยจะขายบังอะไรด้วยไปถามร้าะเรียนให้นขอเขายาขายอะไรก็บังไฟขนาดบังอะไรก่อนันนี้บังกระซ้า บางไงสาวใหญ่กว sí ่านั้น oh น oh, ึงาวอ๋อขายเร่เ oh. นี่ยขายเร่หรอบเนี่ยขายเร่เนี่ยนีเร่มันอ้างาเร่้อยโาโอ้บางบางหาลอยหาลอยบาทเออมาเจอทีมงานก็แกวออร์แกนิกมากระมูมากระพรยคัง หลายคนมาจากทีมงานมาหลายคนจาเด่นกูโม่ไม่ได้งานเหลอเดียมมึงนจนเด่นกูโม่ว่านี่นะป๊าดซับเลยได้หซับเลยได้หนไม่เหยียบขี้ต้มว้าวโมแมยังเดอกเจ้าเหยียบขี้ต้มว้าวหาแบ่งป้อน่ยแล้วทุกคน Terima kasih telah menonton! บอ้โหสัน้อบพันหรือเปล่าเขาเัดใหยู่งเอิกว่าเ้าหลายเฮ้า 天空的天空。 อยู่บ้านนโมงมู ada, ula, ่บ้านนโมงอาบาบเจ้าอยู่บ้านไดสอนไดเตสอนไดเขตอ๋อนี่บ้านน,น,นโม<อ>ง oh. นี่แล้แต่เมื่อส้งุณทงคือกันนี่แหละไฮโซ่เดาไฮโซเป็นแบรนด์เขาจะเป็นตัวไฮเลนแต่งตัวแต่งตัวมาขีบดยอยู่สานอยู่ท่คุ้งใดมั ทางลงคาสิโนคุณรักคุกเหรออผ่านตำบรนทองซื้อให้ยังก็ผ่านตำบรนทองผ่านตำบรรทองเด้อคุพูดถึพนักงานคอยพจะไปตั้งูุออกบงานไปทำเทมเองเที่ขอมโดยคยได้ไอเดียอยากแต่งตัวแบบนี้เหรอพ้่เขาเซนาจังจ้าซีีบอ่ะจัดการ เงอมาลาปีแล้วเปีแล้วอตอยงานอันั้นก็เห็นเพ่นอยู่ได้เนาะอุ้ยเ็นยู่เป็นนันเอดอสวัสดีค่ะนี่เจ้าสื่อไหนหันกำมันทองเกาพันซื้อ่นเดีกนได้หแตกตำมยำบันทอง หันสแตกตามยันบรรทองทุกคนเจ้าผิงเขาไปหันตำบันทองอ๋อเป็นเผ็เพรนะตัวนี้ยมันเป็นเผจเ,เป็นตัวเี้ตผิงมาไปเป็นเป็นบุกอ่คุณพิจารณาไงหั่นตำบันทองเก้าพันภาษาลาวยเป็นภาษาลาวเนาะ่าผู้ได้อ,อยากไปกินอยู่แถวสวนเขกกับไปกินไดเดทุกคนเพลินหั่นเพล่นหั่นตำบันทองเนี่ยทางลงคาสิโนหันตำบรรทองหันกรัปองเดี๋ยวจักมือเขา เดี๋ยวจมือเข้าไปสวรรค์นี่เขาจะไปแว่ห้านเพิ่อนข่อยในวิธีพุักรานบอไปเป็นเปิดเป็นแทนชายไร้ห่ะครับพนักงานม่อยู่อ๋ยข้าไทยดีมือหนึ่งเกาลซี่เิดโอ้ยมือนงเล้าน่เปิดมือด้เธอม่เป็นานนี่ก็เป็นไทยดีมือหนึงเป็นซาวเสศรกาลเวลาการูดกับคุณเียนะเอาข่ลงไปด้วยโดยเป็นนง ตอนเป็นเป็นงานบูตรแถวพิธิธภัน่ะเขากไปไปเห็นจ้าอยู่เขาทังเกตเชยวสังเกตเห็นจ้าอยู่สามล้านยังไปิัตรได้จักล้านลอยกับสามล้านลอยกับสามล้านลอยสามล้านลอยกนคายพี่เหลิมก็ล่ลายคนหนหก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 หลหกหกหกหน่กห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 นมกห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 กกหกก คนมันลายผลเลยไปแพ้เมืองฝ่าซะคนลายห่งเวลาก่าแ้วก็ได้เอาพวกไงแม่เขาจะสิตายที่เคยขายหลายอย่างมีกลุ่มดอกกุ่มดอกอันนี้มันเป็นเทนนอระเด็น้นเนอกเลยเ่าวันเกาเื่อมมาลายโดยแต่กันเนี่ยานโทนได้ถ้าโนโนจะกามาปะไปยวนอยหายสไปล้ว โอนเนซนกลางละลายีีทุกคนร้ายมือหนึ่งมันตาปลายสิแปดใครตัวหนึ่งตปลายเด็กก็ดจถูกรหัสที่มันอันนี้เคายถึงอะไรป้าทำเสร็จแล้วยังไงไม่แม่งรับสักทีอ ปาหะสออเซนน้อยท้ายมือหนึ่งได้ลอยกว่าล่าในลายมือละมืองานไหนเราได้ลอยไอ้ลอยล่ากับลอยกระสามล่ะลอยสามล่ะลอยขนาดเลยยูกูกลินฮะอันนี้อันนี้ข้มันแดดเนี่ยในแตายดีเนาะอันนี้คนต๊ะ่ะ บ่ได้ดูนัวหน่อยแหล่ะค่ะต้องมาบนน้ำตาลหน่อยโอเคจ้าเดี๋ยวก็จะขอจบคลิปเพียงสามีก่อนเดี๋ยวทผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เปกระโลงใจให้เมียเด้อตอนนี้เมียก็มางซื้อย่ำกันน้ำพึ้นเนาะทุกคนใครอยากไปกินกระเซินเด้อทุกคนห่านตามบันทองเนาะทางลาโคไปแล้วทุกคนเด้อของเก่าห่านเด้อแตกตามเด้อแตกตามจ้าตลิศเลิศเลิศบ้างกินแล้วแซ่บตใจว่าเอาด้วยเอาใจเลยลายเด้อบา